ในเรื่องของการใช้สิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้านของพนักงานส่วนท้องถิ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอบต.หรือเทศบาลเนี่ยถ้าเป็นกรณีที่มีการไปขยายวงเงินกู้ หรือมีการขยายระยะเวลาในการผ่อนชำระเงินกู้ เพื่อชำระราคาบ้านเนี่ย ในการเบิกค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเบิกค่าเช่าซื้อบ้านเนี่ยกฎหมายเขากำหนดหลักเกณฑ์ให้เบิกค่าเช่าซื้อได้อย่างไรนะครับ ในกรณีที่มีการไปขยายวงเงินกู้ขยายระยะเวลานะครับ ซึ่งในเรื่องนี้เนี่ยตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าเช่าบ้านของข้าราชการส่วนท้องถิ่น พุทธศักราช 2548 และที่แก้ไขเพิ่มเติมได้กำหนดเอาไว้ในข้อ 17 นะครับ ว่าในกรณีที่มีการขยายวงเงินกู้ หรือขยายระยะเวลาการผ่อนชำระเงินกู้ออกไป ก็คือเพิ่มอาจจะเพิ่มวงเงินขยายเวลาออกไปนะครับ เพื่อชำระราคาบ้าน ในหลักเกณฑ์เนี่ยเขาให้นำเอาหลักฐานการผ่อนชำระ มาเบิกค่าเช่าบ้านได้ตามจำนวนเงินกู้ และระยะเวลาการผ่อนชำระที่เหลืออยู่ของสัญญาเงินกู้ฉบับแรกเท่านั้น ก็หมายความว่าเขายึดฉบับแรกเป็นหลักนะครับ สมมุติว่าเรากู้มา 500,000 บาท ในสัญญาฉบับแรกที่เราใช้สิทธิ์เนี่ยนะครับ เราก็เบิก ค่าใช้จ่ายนะครับ เบิกค่าเช่าซื้อได้ ตามสัญญาฉบับแรกที่วงเงิน 500,000 บาท แต่ถ้าเราไปเพิ่มวงเงินขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็ขยายระยะเวลาออกไปอีกเนี่ยในสัญญาฉบับใหม่เนี่ยเขาไม่ให้ใช้นะครับ ให้ใช้สัญญาเงินกู้ฉบับแรกในการมาผ่อนชำระเงินกู้ในการเบิก ค่าเช่าซื้อนะครับ